สวัสดีครับ พามาดูรถแบคโฮครับขุดสระตักดินของจริง ที่เห็นนี่ครับ ฝูงบินต่ำซานี่ครับซานี่ ผู้ชมลองดูครับ นับดู 1 2 3 4 5 6 7ครับ7คันที่อยู่ในเฟรมนี้นะครับ มีอยู่7คันครับผม ฝั่งนู้นอยู่กับตัวโกเบครับ ด้านบนเติมน้ำมัน นะแล้วก็ถัดลงมาครับ อยู่กับโกเบอีกฝั่งครับ ไล่ลำดับมาเลย ฝั่งขวามือครับ ตักดินอยู่ ทางขึ้นนะครับ ปากบ่อฝั่งนู้นนะ แล้วก็อยู่ใกล้ๆผมโอ้ครับสายโหดครับ นะ โอ้ เราคือคักแต่ <laughs> สุดๆครับผม โอ้ สายโหดครับ ไปนู่นแล้วมาดู อยู่ใกล้ๆผม3คันครับ ซานี่รุ่นเดียวกันทั้งหมดเลยครับ SY215C ครับ ตัวนี้เป็นตัวซูเปอร์ครับ ACE C สูบ C สูบ มาดูไปเรื่อย ดูเพลินๆครับ โอ้ดูครับทีมงานครับมีชื่อทีมงานเลยครับ ทีมงานเงินทวีครับขอบคุณ ทีมนี้สุดจริงครับ มาแต่ละครั้งไม่ผิดหวังครับมาอีกที ซานี่ครับงอกครับงานงอกครับ ออกลูกออกหลาน จาก3เป็น8 <laughs> สุดๆครับ ด้านหลังผมอีกคันหนึ่ง ด้านหลังครับ ไม่ได้อยู่ในเฟรมนี้ งานบ่อครับแบบนี้ โอ้เสียงแตรก็มาตกใจเบิด ด้านล่างด้านล่าง โอ้ โอ้ เขาบีบทักทายกันครับ มีแตรธรรมดาครับแตรร่มครับ วันนี้ผมมาแบบอินดี้ครับผม หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วก็จัดเลยครับ บรรยากาศช่วง เย็นๆใกล้เลิกงานแล้ว โอ้ดิแบบนี้ครับดู ขุดไปขุดมาเดี๋ยวน้ำทะลักแน่นอนเลยครับดู จะมีน้ำขังอยู่ ด้านบนครับด้านล่างก็เป็นชั้นดินปกติ ขุดไล่ไปเรื่อยครับ คันไหนเต็มก็ออก คันไหนว่างก็ถอยเข้าครับ นี่ ดูกันแบบใกล้ๆเลย คลิปนี้ไม่มีกันสั่นครับไม่มีกิมบอล เอายาวเลยครับนั่งแบบเพลินๆเลยชม มาดูการทำงานของจริงครับ ถ้าใครสนใจรถขุดรุ่นนี้ก็ลองดูครับดูการทำงาน ว่าคันนั้นไหมคักเลยครับ ฝั่งนู้นครับมีแต่คันโหดๆเลยครับ ผมไม่ได้ลงไป แรงครับ เมื่อเจอกล้องนี่ เหยียบกันเต็มๆเลย ก็ดูครับดูการทำงาน บุงจีเนี่ย 0.93 คิวครับ ใหญ่ๆเต็มอุ้มนี่คิวกว่า ตักดินใส่รถบรรทุกครับรถ10 ล้อครับเนี่ยลองดูครับไม่เห็นมี6ล้อเลยทีมงานนี้ มีแต่10 ล้อครับล้วนๆเลยครับ มีรถเกรดคันหนึ่งจอดอยู่ครับแกเลียนหรือเปล่านะรถเกรด จอดครับน่าจะเอาไว้ทำทางแหละ มีรถ แทรกเตอร์ ฟอร์ดครับ เอาไว้เติมน้ำมันมั้งมีถังน้ำมันด้วย นะดูกันแบบนี้เลย สนใจรถคุณรุ่นนี้ก็ติดต่อได้ที่ผมก็ได้นะครับช่อง CHANAWAN นะทางแฟนเพจ CHANAWAN ใจมันรักแล้วก็ YouTube ช่อง CHANAWAN ครับ ช่วงนี้ก็ห่างหายเมื่อวานก็ลงคลิปไม่ได้ครับ ผมก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายเลยเดี๋ยวถ่ายเสร็จก็คงตัดครับ นั่ง ชิวๆบนรถตัดแบบ Full HD ก็อัพขึ้นเลยครับนะง่ายดีชิวครับ กว่าจะถึงบ้านก็คงไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ขอลง ในรถนะครับนะเอาง่ายๆนะครับคุณภาพอาจจะไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ ไม่ว่ากันครับ ช่วงนี้ห่างหายเหลือเกิน นี่ครับ โอ้คันนี้ครับตักดินไหม ตักเหมือนปิดน้ำหรือเปล่าเนี่ยขยับขยับไปเรื่อยๆครับกระตึบกระตุบไปเรื่อย โอ้ฮีโน่ครับตัวใหม่ครับเนี่ยสวยๆเลยเห็นไหมรถดำไหม มีฮีโน่มีฟูโซ่ครับคันนู้นเต็มละ คนขับขึ้นไปประจำที่นั่งแล้วครับ น่าจะได้ เคลื่อนตัวออกเร็วๆนี้แหละดูก่อนนะ คันที่3นะครับนับจากคันแรกนะคันแรกนี้กำลังโกยครับโกยอย่างดี โกยดินครับ เมื่อกี้ครับผมไลฟ์สดนะเนาะอยู่มุมนี้แหละ จะเห็น3คันเรียงกันครับมาอู้ CHANAWAN เข้ามาตกใจครับไม่เคยเห็นแบบนี้ นะครับ ไม่เคยเห็นแบบมุมสวยๆแบบนี้นานๆผมจะเจอทีนะครับ ที่เห็นแบบรถเยอะๆแบบนี้นะครับไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่นะ วันที่ว่างๆจริงๆครับก็ใช้ เวลาว่างครับวันหยุดเสาร์อาทิตย์นะหรือวันหยุด นะครับก็มาถ่ายทำคลิปนะครับเนาะ ไปแล้วครับไปแล้วออกตัวไปแล้ว โอ้อยู่กันจนค่ำเลย เหมือนเดิมนะครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ นะเป็นกำลังใจให้กับสายขุดดีกว่าเนาะ สายขุดสายดำครับ กว่าจะได้เงินครับแต่ละบาท2บาทครับ เนาะ เหงื่อต้องนะครับเหงื่อออกครับถึงได้ตังค์ คันนี้ครับลุยน้ำเลยครับย่ำเลย นี่ครับจมน้ำไปแล้ว โอ้ยครับดูแรง นี่ครับแรงของซานี่ครับงัดอุ้ยเสียวครับเนี่ย ปาดครับเล่นท่ายากนะ เล่นท่ายากเลย ปาดเราขึ้นมาครับทางชันนี่ครับนี่ โอ้ไหลครับรถไหลเลยอ่ะ เอ้ย คักเลยครับ มาผมต้องหลบเลยครับเนี่ย ถ่ายกล้องนะครับถ่ายคลิปอยู่ดีๆนี่หลบเลยครับเมื่อกี้ครับ วาดเก็ตคักนี่เลยครับเบอร์ไหนเนี่ย17ครับผม <laughs> โอ้ขอบคุณครับทีมงานครับนี่เท่าแก่นี่ใจดีครับ มานี่จัดหนักเลยครับทีมงานนี้ทำงานเนี้ยบจริงๆมาแต่ละครั้งไม่ผิดหวังครับ โอ้ผมอยากขับจริงๆเลยครับเนี่ย เดี๋ยววันหลังครับ ก็มีโอกาสลองครับเนาะลองดูว่าจะเป็นอย่างไร เคยถามคนขับแล้วบอกว่าใช้ดีครับ ใช้ดีคนขับนะครับ มาเห็นคันนี้เราเสียวครับผม ผมจะพูดสลับ ภาษา ท้องถิ่นครับภาษาอีสานนะเนาะสลับกันไปนะครับ เอาแบบชิวๆสไตล์อินดี้ครับ นะอยู่หน้างานเลยบอกงานแบบนี้ของจริง วันหลังก็คงมาใหม่ครับ แต่งานก็อาจจะเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆครับตามสภาพอะเนาะ location ก็จะเปลี่ยนไปครับได้มุมใหม่ๆครับ อีกหลายมุม อันนี้ผมนั่งไปมุมเดิมเลย ไม่ไปไหนครับ มาหลายคนอยากเห็นมาแล้วพระเอกของเราอยู่นู่นครับ ในจอก็คงมองไม่เห็นครับ นิวฮอลแลนด์ครับตู้แอร์ครับ ที่ติด ฐานดันดินด้านหน้าครับเห็นไหมครับลงมาแล้ววันนั้นผมเคยถ่ายมาแล้วครับ เขาติดตั้งเท่าไหร่นะ6 หรือ 7 หมื่นนะครับผมจำ ไม่ได้ครับนานแล้วลงมาแล้วครับตู้แอร์ครับนิวฮอลแลนด์ครับตัวใหญ่ครับ เห็นไหมครับ อยู่ใกล้ๆกับตัวโกเบครับลงมาด้านล่างแล้ว มาปั๊บก็ดันปั๊บครับ ฝุ่นตลบ มาอยู่กับมุมนี้เนี่ยสวยจริงๆครับทั้งตัวซานี่ทั้งรถบรรทุกทั้งอะไรเนี่ยเข้ากันจริงครับเนี่ยของใหม่อะไรก็แจ่ม โอ้มองไปเห็นเครื่องสูบน้ำเล็กๆด้วยด้านใต้ สูบน้ำครับนี่ครับเห็นคันนี้แล้วผมเสียวแทนครับ จัดให้สมาชิกโดยเฉพาะเลยในเบอร์17ครับเนี่ย นี่ครับมุมไต่มุมชันเนี่ยโอ้ยครับรถ22ตันนะครับพี่น้อง นี่คือรถ22ตันครับ รุ่นอาจจะ215ครับ แต่ตัวน้ำหนักพิกัดการทำงานคันนี้22ตันนะครับ แต่ถ้าเป็น ตัวโฉมเดิมจะอยู่21ตันครึ่ง ต่างกันครับต่างกันบุ้งกีก็ต่างกัน ตัวนี้บุ้งกี 0.93 คิวครับ อีกโฉมจะเป็น1คิวนะ จำนวนสูบก็ต่างกันครับตัวนี้4สูบครับโฉมเดิม4สูบโฉมเดิม6สูบครับเลือกเอาชอบโฉมไหนก็จัดไปครับ โอ้ยครับดู มุมนี้แล้วกัน ว่าอัดไปเลยครับ โอ้คันนั้นมาไถอะไรครับนั่นนะด้านล่างครับ นิวฮอลแลนด์ครับผมนั่นใช้ผานหลังครับผาน3นะ ปกติผาน3นี่ผมเห็น เขาไถลงนะครับปลูกอ้อยลึกๆนะครับ มาเจอนี่ครับดันทำอะไรเนาะนั่นดูครับ โอ้ทีมงานอะไรเสิงสางหรือเปล่า ฝั่งนู้นครับรถดำๆนะครับ เสิงสางการโยธาหรือเปล่า อาร์ตครับคันนั้นครับเห็นกล้องนะครับ เราส่งมือกล้องไปฝั่งนู้นครับนี่แรงครับ ถูกใจคนดูแน่นอน แต่ไกลครับ ไกลไม่ถึงจริงๆอยู่คนละฝั่ง